หมวดดุริยางค์มณฑลทหารบกที่ 38 ได้นำกำลังพลจิตอาสาพร้อมอุปกรณ์เครื่องดนตรีค่ะจัดกิจกรรมดนตรีในสวนที่บริเวณสวนสาธารณะศรีเมืองเทศบาลเมืองน่านตำบลในเวียงอำเภอเมืองจังหวัดน่านเพื่อที่จะบรรเลงเพลงสร้างความสุขท่ามกลางบรรยากาศสวนสาธารณะในยามเย็นนะคะเพื่อที่จะผ่อนคลายความเครียดแก่ประชาชนหลังมีมาตรการปลดล็อกการป้องกันไวรัสโควิด -19 อีกทั้งเป็นการสร้างขวัญกำลังใจแก่ประชาชนในการดำเนินชีวิตค่ะ นอกจากนี้โรงพยาบาลค่ายสุริยพงษ์ค่ะได้จัดชุดแพทย์เคลื่อนที่ให้บริการตรวจวัดความดันให้คำแนะนำการดูแลสุขภาพตลอดจนบริการนวดคลายกล้ามเนื้อแก่ประชาชนที่มาออกกำลังกายและนำผลิตภัณฑ์เกษตรปลอดสารเคมีในโครงการฐานพันดีมณฑลฐานบกที่ 38 มาวางจำหน่ายในราคาที่ถูกมากๆนะคะเพื่อที่จะช่วยเหลือประชาชนในการลดภาระค่าครองชีพและสนับสนุนประชาชนบริโภคอาหารปลอดภัยส่งเสริมให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงค่ะ